ดราม่าลินเทฉลองอายุครบ 18 ปี เปิดบัญชีโอลิแลนลูเผยรายได้ 3 ชั่วโมงแรกสุดช็อก ลินเทเป็นเน็ตไอดอลและแรปเปอร์ชื่อดังนะครับ จากคอนเทนต์อวดรวยและพฤติกรรมสุดโต่ง ปัจจุบันเธออายุ 18 ปีไปหมาดๆนะครับ เธอได้เปิดบัญชีโอลิแลนลูพร้อมเขียนแนะนำตัวว่า เด็กสาวอายุ 18 สดๆ ร้อนๆ พร้อมข้อความว่าอย่าบอกแม่นะ เธอได้อธิบายต่อว่าคลิปที่เธอเผยแพร่บนโอลิแลนของเธอเนี่ยได้ถ่ายไว้เมื่อตอนเที่ยงคืน 1 นาที ของวันเกิดครบรอบ 18 ปีของเธอพอดีนะครับ แถมเธอยังเผยรายได้จาก 3 ชั่วโมงแรกบนโอลิแลนลูว่าเธอเนี่ยทำเงินจากค่าสมัครสมาชิก และจากทิปจากแฟนๆ รวมแล้วราวๆ 1 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 33 ล้านบาทในระยะเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ต่อมาเธอยิ่งทำให้กระแสดราม่าเนี่ยรุนแรงมากขึ้นไปอีก เมื่อเธอโพสต์ว่าสำหรับผู้ใหญ่ที่ด่าฉันตั้งแต่ฉันอายุ 9 ขวบ ดูฉันตอนนี้สิ เธอจะว่ายังไงกันล่ะ ตอนนี้ไม่มีใครจะหยุดฉันได้ต่อให้เป็นพ่อแม่ฉันหรือใครก็ตาม เพราะรู้อะไรไหมลิลลี่เทรวย และกำลังจะรวยยิ่งกว่าเดิม แต่ที่หยุดไม่ได้เหมือนกันสุโคยพ่อบ้านสายลุยต้องพกนะครับ อย่าลืมเข้าไปตามที่ tntr ได้เลยนะครับ